สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้พบกับช่อง ครัวยายบันพาแซ่บเลยจ้าเด้อ ฝากช่องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายบันเด้อจ้าเพิ่งสมัครเข้ามาใหม่ เพราะเป็นกำลังใจให้ยายบันได้ทำคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ ฝากกดกระดิ่งนำเพราะเพื่อสิบ่ได้พลาดการ คลิปชมคลิปของยายบันต่อไป ฝากกันเลยจ้ามื้อนี้ยายบันสิมากินข้าวกินน้ำพี่น้องอาหารจานเดียว เนี่ย มากินน้องมากินข้าวนำกันครัวยายบันพาแซ่บจ้า มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง มียายบันกินข้าวเจ้าข้าวสวย ข้าวสวยร้อนๆจ้า แซ่บครับ ยายบันอยากลองเฮ็ดเบิ่งจ้า เอามาเฮ็ด ยูช่องยูทูบน้ำเพิ่นอยากมีรายได้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามมาด้วยพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ยายบันเด้อจ้า อืมแซ่บ ผัดกะเพราเออผัดไอ้พริกแกงเครื่องในไก่พี่น้อง อันนี้สูตรยายบันพี่น้อง พี่น้องจ๋านี่สูตรยายบันพี่น้องจ๋า ไม่เป็นนั้นเป็นน้องไหม เปิดช่องไหม เฮ้ยเก่ง จะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ มันเป็นเก่งปานใด ไปเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้าเด้อ เพราะเป็นกำลังใจให้ยายบันมีกำลังใจเฮ็ดช่องต่อไป จะทำคลิปต่อไป ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อจ้า